แชร์อินเทอร์เน็ตจากโน้ตบุ๊กไปหา PC ขั้นแรกให้เสียบสาย ต่อจากโน้ตบุ๊กเข้าสายแลนของ PC จากนั้นให้เข้าไปที่ใน Windows นะครับของเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ เช็คดูนะครับว่าโน้ตบุ๊กเราต่อ Wi-Fi ไว้หรือเปล่านะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ Network and Sharing นะครับ ไปคลิกที่ Change Adapter นะครับ ตรงนี้เราจะแชร์อินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi ไปหาพอร์ต LAN นะครับ เพื่อที่จะผ่านไปหาเครื่อง PC ของเรานะครับ ให้เราคลิกครอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาตรง Bridge Connection นะครับ ขั้นตอนนี้ระบบจะสร้างไอคอนขึ้นมาไอคอนหนึ่งนะครับ เป็น Network Bridge นะครับ แค่นี้นะครับโน้ตบุ๊กมันก็จะ แชร์อินเทอร์เน็ตผ่านพอร์ตแลนเพื่อที่จะไปให้เครื่อง PC ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในเวลาที่ PC ไม่มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ไกลจากเราเตอร์นะครับ จะได้ไม่ต้องเดินสายแลนไปหาเราเตอร์ที่มันไกลๆนะครับผม ที่ PC นะครับ ผมก็จะลองเข้า ใช้เน็ตดูนะครับ เดี๋ยวเข้าเป็น YouTube แล้วกันครับผม แค่นี้ก็ใช้เน็ตได้แล้วนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ